ดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันใน Nira TH นะครับผมวันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมทุกท่านมีสาระกันอีกแล้ว ก็คือ ถามว่าทำไมชอบผมมีแต่สาระคือไม่มีอะไรทำคอนเทนต์อะไรใหม่ๆเลย ก็ขอบคุณนะผมที่มีคนติดตาม7 Subscribe ขอบคุณมากเลยนะครับผมซึ่ง ถ้าเกิดสมมติใครชอบคลิปแนวสาระก็มาดูช่องเราได้ช่องผมได้นะครับผมไป วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาดูกันว่า ไข่ปลาคาเวียร์มีจริงไหมนะครับผมไข่ปลาคาเวียร์ท่านผู้ชมก็คงรู้จักครับว่าเป็นอาหารที่ราคาแพงจัดเลยผมแพงหูฉีกบางครั้งกระปุกที่เล็กที่สุดอาจจะประมาณ990 บาทซึ่งถ้าเกิดซื้อมาแม่งก็เกือบแสนถ้าเกิดซื้อมาเป็น10กระปุกอ่ะ ซึ่งมันจะมาพูดกันครับผมว่าไข่ปลาคาเวียร์ที่แท้แล้วมันมีจริงหรือเปล่านะผม วันนี้เราก็จะมาพูดกันเลยนะครับผมว่าปลาคาเวียร์นั้น จะพูดว่าไม่มีจริงก็ไม่เชิงครับผมหรือว่ามันไม่มีจริงเลยแหละปลาคาเวียร์ไม่มีจริง 100% นะครับผมหรือไข่ปลาคาเวียร์ไม่มีจริง เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังครับว่า คำว่าไข่ปลาคาเวียร์คำว่าคาเวียร์ครับผมมาจากภาษาของเปอร์เซียที่แปลว่าไข่ที่เอามาปรุงรสแบบรสชาติรวมกันนะผมส่วนมากก็จะเป็นพวกปลาอะไรนะ ปลาสเตอะไรสักอย่างนะผมขึ้นทับตรงนี้ให้ครับปลาสเตเจียนอะไรสักอย่างอ่ะปลาเอสเตเจียนอะไรตรงนี้ครับผมซึ่งเขาจะเอาปลาแบบจะมีอีก3ชนิดนะผมขึ้นซับให้ตรงนี้ครับผมเอามาผสมกันแล้วเอามาทำเป็นปลาคาเวียร์ซึ่งแล้วที่ทุกคนถกเถียงกันว่าปลาคาเวียร์มีจริงปลาคาเวียร์มีจริง ไม่มีจริง 100% นะครับผมแต่มันเป็นแค่ชื่อเรียกของมันเฉยๆคำว่าคาเวียร์มาจากภาษาของเปอร์เซียบอกเพื่อนคุณเลยครับถ้าเกิดเพื่อนคุณเถียงก็บอกว่ามันมาจากภาษาเปอร์เซียแปลว่า ไข่ที่ปรุงรสแล้วไข่ที่ปรุงรสอ่ะทำให้มันอร่อยขึ้น แล้วเรามาถามกันต่อว่าครับว่า ไอ้พวกไข่ปลาพวกเนี้ยทำไมต้องชื่อว่าคาเวียร์ ก็คือมันเป็นอย่างนี้ครับคือเขาเอาปลาสามตัวมีปลาอะไรสเตเจียนอะไรสักอย่างนะผมขึ้นซับตรงนี้ให้นะผมเขาเอามาผสมและปรุงรสกันจนมันกลายเป็นคาเวียร์ขึ้นมาเลยมีคำว่าคาเวียร์ขึ้นมาครับผมซึ่งท่านผู้ชมหลายคนก็อาจจะคิดแบบเลอะเลยเลยครับผมว่ามันมีจริงคาเวียร์มันมีจริง 100% แต่เขาบอกครับว่าไม่มีจริงนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายคลิปสั้นไปหน่อยครับแต่มีสาระนะมีสาระครับผม บ๊ายบายครับบ๊ายบาย